อ่ะพี่ยงพี่อู๋ขออนุญาตอัปเดตเรื่องความคืบหน้างานแต่งหน่อยว่าเออมีความคืบหน้าอะไรหน่อย
ว้าย <chuckles> ก็ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังก็ยังมีความสุขดีอยู่ครับ
อืม
เอ่อขอตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินเรื่อยๆก่อนดีกว่าครับแต่ว่าเรื่องแต่งงานมันต้องมีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่ายัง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 ไม่มี
อืม
plan ยังไม่มียังไม่มี plan เลยครับ
แต่เหมือนหลาย หลายคนก็จับตามองว่าเหมือนแบบเราฟิตหุ่น firm หุ่นแบบ
เออเตรียม
อืมแต่งงานหรือเปล่า
เป็นเจ้าบ่าวอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไม่ไม่ไม่หรอกครับก็เพื่อเพื่องานเพื่อเพื่อสุขภาพที่ดีของเราครับอือฮึ
อืม
กับน้องไอซ์นี่คือคบหาดูใจมา
เท่าไหร่แล้วครับกี่ปี
นานแค่ไหนแล้ว
สามปีสามสามปีสามปีสองสามเดือนแล้วครับ
อืม
อือฮึ
ผู้ใหญ่มีเร่งๆไหมครับแบบว่าเอออยาก
อืมแบบ
เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วอะไร
อืม
ก็มีแต่พวกพี่นี่แหละครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับก็ก็ยังก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
อืม
ส่วนตัวเหตุผลเป็นเพราะอะไรพี่ เราถึงไม่อยากเป็นฝั่งเป็นฝาติดขัดอะไร
ติดขัดอะไรอย่างนี้พี่อู๋
ผมว่ามันมันยังเวลามันยังน้อยไปอะครับ
อืม
น่าจะต้องเรียนรู้อะไรกันมากกว่านี้ครับอือฮึ
อืม
อืม
ตอนนี้
แต่เรื่อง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 ดีๆมันต้องมีอยู่แล้วแหละครับพี่แต่ว่าน่ายังไม่ใช่ตอนนี้ครับ
อืมเข้ามาสามสิบปีมันแบบยังไม่มั่นใจมันเหลืออะไรตรงไหน
อืม
ด้วยความมั่นคงของเรามากกว่าครับยัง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 ไม่มั่นคงพอมากกว่ามั้งครับอือฮึ
ครับ อ๋อ อืม
มี plan ไหมครับว่าอีกสักกี่ปีระบุไว้ไหมอีกสักสองปีหรือว่าปีหน้าหรือว่า
ถ้ามันมั่นคงกว่านี้ก็ไม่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 ควรจะเกินสักสองสามปีนะครับอือฮึก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดอะครับ
อืม เออ
อืม
ก็เรื่องไม่มีปัญหาเรื่องมีนงมีน้องอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกเออ
ยังยังยังหมายถึงมีลูกเหรอครับโอ๊ยยังยังครับพี่ยังยังยัง
เออ <laughs> มันจะแบบว่าทำให้มียากอะไรอย่างงี้พี่อู๋เรากลัวไหมเรื่องนี้
เรากลัวไหมพี่
อ๋อ
อืม
ยังไม่ยังไม่กล้าคิดเลยครับไอ้เรื่องมีน้องอะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าการดูแลเด็กคนหนึ่งผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมั้งครับพี่
เออ
อืม
เอาตัวเองให้ดีก่อน <chuckles> ครับ
อื มเรื่องธุรกงธุรกิจตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่ครับยังนิ่งๆยังยังทำยังยังทำตัวผลิตภัณฑ์อยู่เรื่อยๆแต่ว่ายังยังรอเปิดตัวทีเดียวครับ
พี่อู๋ อืม ครับ อืมมันติดขัดอะไรตรงไหนสถานที่ยังเปิดหาร้านไม่ได้
อือฮึ ด้วยด้วยคนครับด้วยด้วยพพนักงานด้วยคนงานยังเรายังน้อยอยู่กลัวว่าถ้าเกิดทำออกไปแล้วมีออร์เดอร์มาเยอะๆจะกลัวจะทำให้เขาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมไอ้นี้งบที่อู๋ได้ตั้งไว้ไหมว่าจะเปิดด้วยหลักราคากี่บาทครับ
อือฮึ เอ
เปิดร้าน่เนี่ย
อก็คงก็คงจะไม่ไม่ได้เยอะมากเท่าไรครับแต่ตอนนี้ก็คือรอแค่สถานที่ที่จะที่จะเปิดตัวอะไรเงี้ย
อืม อืมเล็งๆไว้จะจะดูที่ไหนไหมครับจะเปิดแถวไหนย่านไหนครับ
ยังไม่รู้เลยครับพี่ยังก็ค่อยดูดูดูอยู่เรื่อยๆครับ
อื
อืม
ม
น่าจะน่าจะยังไม่มีเป็นเป็นเป็นถาวรครับน่าจะไปออกตามงานแฟร์งานแสดงสินค้าอะไรพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใน
อืม
Social ทั่วไปอะไรเงี้ย
อืม เป็น แพลน ในอนาคตขยายใน เอ อี ซี ไหมพี่?
สาธุครับ
<chuckles>
ยังยังไม่คิดอะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม
เออ
อันนี้ธุรกิจนี้แฟนเราช่วยยังไงบ้างอะครับ
ธุรกิจ
อ๋อเปล่าครับมีผมมีมีคุณพ่อมีช่วยๆกันครับเป็นเป็นเอาเครื่องยนต์ถอดแล้วเอาอะไหล่มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อันนี้ถือว่าทำเป็นธุรกิจหลัก
ครอบครัว
ครอบครัว
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับเสริมครับ
อืม
จริงๆหลักๆที่บ้านจะเป็น packaging ครับอลูมิเนียมฟอยล์โฟมพวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆครับอันนั้นอันนั้นคือหลัก
หลายคนก็มองว่าแบบเราจะทุ่มเทธุรกิจต่อไปในอนาคตในวงการล่ะครับพี่ยัง
เออ
อืม
จะยังไง
ก็ยังก็ยังทำอยู่ครับยังยังรักอยู่ครับตราบใดที่ยังมีมีคนมีคนเรียกเรียกใช้งานนะครับยังทำอยู่ครับ
อืม อืม
เรียกว่าไม่ทิ้ง
ยังไม่ได้เบรก
ไม่ทิ้งแน่นอนครับยังสนุกอยู่ครับ
เออ อืมโอเคเนาะโอเค